ผมชื่อนายสุนทรรูปอัน บ้านเกิดอยู่ตำบลปากน้ำปาน เกิดอยู่ในตำบลปากน้ำปานทำมาหากิน อาชีพออกเรือเล็ก ตั้งแต่ออกโรงเรียนมาจนทุกวันนี้ แล้วผมก็ออกเรือมาทำเรือไดมาแล้วตอนหลังเรือไดมันไม่มีตัวก็ผมก็เลยออกหอยออก ทำหอยทุก6 โมงเช้าจะออกไปดำแถวหน้าบ้านมั่งด้านล่างมั่งแล้วก็พอดีวันนั้น เป็นวันที่6เป็นวันที่6วันที่6เดือนกรกฎาคม ที่ผ่านมานี่ผมก็กำลังทำงานประมงอยู่ ระหว่าง บ้านใหม่กับหนองข้าวเหนียว ห่างฝั่งประมาณ2 ไมล์ครึ่ง แล้วก็10 โมงเช้าเวลา10 โมงเช้ากำลังทำการประมงดำหอยจอบอยู่ ก็มี เรือท้องแบนเครื่อง บิ๊ก2 สูบห่างยาวแล้วก็ใช้ชะกัน4 คน ใส่โม่งขุมหัว ขุมหน้ามาหมด แล้วก็ถึงก็มายิง ปืนใส่เรือผม2 นัด แล้วก็บังคับผมให้วิ่งให้เขามายิงยิงยิงนี้ คนที่รับผิดชอบนี่ทำไมไม่ทำอะไรบ้าง ทำไมมาปล่อยเขามายิงยิงนี้ ทั้งที่ทะเลก็ไม่ใช่ของใคร เป็นของคนไทยทุกคนที่ทำมาหากินได้ คืนปล่อยแบบนี้มันจะเป็นเหมืองเถื่อน แล้วถ้าผมโดนยิงไป ลูกเมียผมจะอยู่ยังไงใครจะทำเลี้ยงใครจะรับผิดชอบ ในทะเลมันไม่ใช่ของใคร เพราะในทะเลผมก็ออกนอกแล้วอวนปูเรือ ไอ้อวนปูรอบหอย รอบปูอะไรก็ไม่มี ที่ว่าผมจะไปรบกวนผมก็หากินของผมไปแล้ว ก็เลี้ยงชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไป วันๆไม่ได้จะเอาร่ำรวยอะไร ทำไมคุณถึงได้ทำร้ายแบบนี้ คนเราบ้านเมืองมีคือมีแปร ทำอะไรคิดมั่งผมทำมาหากินมันไม่ได้เรื่องอะไรแบบนี้ฝากผู้ดูแลกฎหมายด้วยครับช่วยจัดการให้ผมด้วยเพราะเรื่องนี้มันถึงตาย